สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีมีน ลัคนามีนนะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด 3 part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดค่ะ เริ่มกันที่ part ของคนโสดนะคะ สถานการณ์ ความรักคนโสดมีนจะเป็นยังไงบ้างคะ Nine of Cups นะคะ 6 เหรียญ 6 ถ้วย มีทั้งคนใหม่แล้วก็คนเก่าเลยนะ มีทั้งคนใหม่คนเก่านะคะ แล้วก็คนในใจ เอาสิเยอะจังนะคะ คนที่คุณรอ คนที่คุณคิดถึงก็ได้นะคะ เข้ามา คนใหม่ที่เข้ามาเป็นคนที่ไม่ใกล้ไม่ไกลคุณค่ะ อายุอาจจะมีความเป็นเด็กกว่าคุณ อายุน้อยกว่าคุณ หรือตัวตนเขาจะมีความเป็นเด็กกว่าคุณ เด่นมากๆเลยนะคะ มีนเนี่ย ความรักมาแบบ แรงมากนะคะ เอาทีนี้ขอคนไหนดีอะ เอาคนใหม่แล้วกันนะ คนใหม่ที่เข้ามานะคะ เอ้ย คนเก่าดีกว่า คนเก่าที่กลับเข้ามาสถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงนะคะเขาถึงแบบมีการติดต่อมาหาคุณได้นะคะ The Sun เริ่มต้นใหม่แล้วมันแป๊กนะคะ เริ่มต้นใหม่แล้วมันแป๊กนะคะ แต่ ถามว่าการเริ่มต้นใหม่แล้วแป๊กแล้วเป็นยังไง คือต้องบอกก่อนว่าตัวเขาก็มีความสัมพันธ์ที่คอมมิตเมนต์อยู่แล้ว นะคะ 1 แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเบื่อเบื่อนะคะ การเติมเต็มที่เหมือนจะเต็มแต่ก็ไม่เต็มนะคะ มันยังมีความขาดขาดเกินเกินบางอย่างอยู่ แล้วเขาก็ไปเจอคนใหม่อีกที แล้วคนใหม่อีกทีก็แป๊กนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าวนมาที่คุณนั่นเองนะคะ ขยายหน่อยค่ะ Saving กับ เก็บออม ความร่วมมือ โอเค กับดักนะคะ คนรักเก่าก็ได้นะ อาจจะเป็นลักษณะแบบ วนมาเพื่อที่จะให้คุณติดกับดักเขาอีกครั้ง เขาจะมาเทสว่าคุณจะฉลาดขึ้นหรือเปล่านะคะ ในการที่จะ ดีลกับเขา หมายถึงว่าคุณจะกลับไปไหม หรือคุณจะ สะบัดบ๊อบแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ เพื่อเป็นทางที่ฉลาดที่สุดนั่นเองนะคะ ฝั่งของเขาล่ะคะ กลยุทธ์ คุณใส แก้วตาดวงใจเห็นไหม เขามีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ แต่ว่า นั่นแหละ เขารู้สึกว่ามันมีความเบื่อเบื่อ มันไม่มีความท้าทายสำหรับเขาเลยนะคะ ก็เลยหาอะไรที่ท้าทาย ส่วนคนปัจจุบันน่าเบื่อ คนใหม่ก็แป๊ก ก็วนกลับไปคนเก่านั่นเอง ต่อไปค่ะ ความคิดความรู้สึกเนาะที่เขารู้สึกกับคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ10ไม้เท้านะคะ5ดาบรู้สึกว่า พอไม่มีเธอเนี่ยฉันรู้สึกว่าชีวิตฉันไม่ค่อยมีสีสันเลยฉันไม่เคยลืมเธอเลยนะฉันยังคิดถึงเธออยู่ฉันยังคงหวั่นไหวเกี่ยวกับเรื่องของเธออยู่เลยนะคะฉันรู้สึกว่า ชีวิตฉันน่ะมันดูหนักอึ้งตอนที่ไม่มีเธอนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้างนะคะ4ถ้วยค่ะ3เหรียญถ้าจะกลับมาแล้วเป็นแบบเดิมอะไม่เอาแล้วนะ ฉันไม่เอาแล้วนะฉันก็กลัวว่าเธอจะกลับมาแล้วเธอจะมาเล่นฉันแบบเดิมนะคะ4ถ้วยคือฉันก็เลือกได้แล้วนะฉันก็สวยฉันก็หล่อฉันก็เลือกได้แล้วนะ อย่ามาปั่นหัวฉันให้ยากเถอะอะไรประมาณนี้ นะคะฉันจะโยนความรักที่เธอมีให้เนี่ยทิ้งลงไปให้หมดเลยนะคะ เพราะเอาจริงๆนะแต่ก็ไม่ใช่ แฟนเก่าทุกคนของมีนจะเป็นแบบนี้นะอันนี้เป็น energy แบบ general เนาะเป็นแบบโดยรวมนะคะจะตรง ไม่ตรงก็ได้นะ โอเคค่ะ บทสรุปค่ะ ไปเร็วมากเลยอะงงมาก8ถ้วย The Moon นะคะ3ถ้วย คุณหันหลังให้กับอดีตที่ผ่านมาอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณเดินออกมาละ นะคะ แต่เหมือนเขาจะพยายามดึงให้คุณลงไปในน้ำเนี่ยเหมือนเดิมพยายามจะดึงให้คุณลงไปอยู่ ในก้นบึ้งของความรู้สึก กับเขาอีกครั้งพยายามดึงให้คุณไปโฟกัสหรือนึกถึงเรื่องของเขาอีกครั้งแต่สิ่งที่คุณทำคือคุณหันหลังค่ะคุณไม่ติดกับดักของเขาอีกแล้วนะคะ หันหลังแล้วก็ enjoy ชีวิตนะคะ enjoy my life แบบขั้นสุดนะคะถึงขั้นแบบวิ่งหนีเลยนะคะตอนแรกก็เดินออกมาจากอดีตนะคะพอมาปุ๊บคุณวิ่งค่ะ บางคนอาจจะ start engine นะคะแล้วก็ขับรถหนีไปเลยด้วยซ้ำนะคะ โอเค let go of control issue ค่ะปล่อยวางไปซะปัญหาเดิมๆปัญหาเก่าๆอ่ะเพราะคนใหม่เข้ามาจีบฉันอ่ะมันก็ ไม่ได้แย่เหมือนกันนะแอบรู้สึกดีด้วยซ้ำเกี่ยวกับคนใหม่นะคะ very soon ค่ะเร็วๆนี้เนาะจะมีทั้งคนเก่าและคนใหม่เข้ามานั่นเอง โอเคค่ะ part ของคนโสดก็ประมาณนี้นะคะยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยเนาะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณนะคะ10ดาบนะคะ Hierophant ค่ะ6เหรียญนะคะ Knight of Cups แล้วก็9ไม้เท้านะคะบางคนโอ้โหเพิ่งผ่านสมรภูมิรบเกี่ยวกับความรักที่ผ่านมานะคะเจ็บหนักมากๆเจ็บหนักมากๆมาเจอคนนี้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเหมือนเข้ามาฮีลใจนะคะเป็นคนที่แบบ ไม่ใกล้ไม่ไกลตัวเลยอะนะคะเข้ามาฮีลใจนะคะจากความเป็นเพื่อนพัฒนาเป็นคนที่รู้สึกพิเศษต่อกันนะคะแต่คุณเองก็ยังไม่พร้อมหรอกที่จะไปถึงจุดที่เป็นแฟนเพราะว่าใจฉันก็ยัง ยังบอบช้ำอยู่อะต้องการให้แบบแข็งแรงกว่านี้ใจแข็งแรงกว่านี้อะไรชัวร์กว่านี้อาจจะเปิดใจมากขึ้นก็ได้นะคะฝั่งของเขาล่ะคะ เป็นยังไงบ้างนะ Ace of Pentacles นะคะ Justice เขามองว่านี่คือโอกาสที่ดี โอกาสที่ดีสำหรับเขา เขามาแบบชัดเจน เขามาแบบแฟร์ๆคุณดีกับเขา เขาดีกับคุณ คุณร้ายกับเขา เขาอาจจะร้ายกับคุณ หรืออาจจะดีกับคุณก็ได้ กับคุณก็ได้นะคะ ตัวเขารู้สึกว่าสับสน กับสถานการณ์เขาวางตัวไม่ถูก เขาไม่รู้อะค่ะ ว่าคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะ dealing ยังไง แต่ใดๆคือเขาก็ไม่ได้ยอมแพ้หรือย่อท้อนะคะ ถึงแม้ว่าดูจะแบบคิดไม่ออก ว่าต้องแบบวางตัวแบบไหนอย่างไรก็แล้วแต่ แต่เขาพยายามที่จะ เข้าใจคุณนะ พยายามที่จะศึกษาเกี่ยวกับคุณว่าคุณต้องการอะไรแบบไหน คุณชอบแบบไหน คุณไม่ชอบแบบไหนนะคะ เขาพยายามปรับ เพื่อจะ ให้เป็นคนที่คุณจะเลือก ที่คุณจะรักอะนะคะ และเขาพยายามที่จะเข้าใจสถานการณ์ ในฝั่งของคุณด้วยเช่นกัน นะคะ ต่อไปค่ะ ขยายนะ หาเวลาค่ะ แก้วตาดวงใจ ข่าวดี แล้วก็ผลผลิต คุณอาจจะเคยทุ่มเทกับคนก่อนหน้ามามากๆนะคะ แต่กับความสัมพันธ์เนี้ย คือช่วงเวลาที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวในสิ่งที่คุณปลูกเอาไว้จากความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ค่ะ คุณจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนั้น ความรักที่คุณเคยขาดหายไปนะคะ เคยทุ่มเท ช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับ แต่อาจจะได้รับจากอีกคนหนึ่งที่เป็นคนใหม่ นั่นเองนะคะ เขาจะดูแลใจของคุณได้ดี นะ ฝั่งของเขาล่ะคะ ผจญภัยนะคะ กลยุทธ์ใช่ไหม รักยืนยาวนะคะ โซเมทนะ อาจจะมองไม่เห็นนะคะ ว่าตัวอักษรเป็นสีขาวและเล็กมากๆนะคะ Eternal Love นะคะ Soulmate Eternity นะคะ เป็นรักยืนยาว สิ่งที่เขากลัว มันมีสิ่งที่เขากลัวอยู่ เขากลัวว่า เขาจะทำดีไม่พอหรือเปล่า หรือคุณจะแค่ มองว่าเขาเป็นเพื่อนหรือเปล่า หรือมากกว่านั้น หรือแบบไหน เขาก็รู้สึกว่า ถ้าคุณรักเขาหรือชอบเขา อาจจะทำให้เขารู้สึกชื่นใจสักหน่อย ก็น่าจะโอเคนะ ไม่แน่จะแย่หรอกนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึกค่ะ ที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง ดูสิ Emperor นะคะ 10 ถ้วย เขาพร้อมที่จะ ทุ่มเทให้คุณนะ เขาพร้อมที่จะเติมเต็มให้กับคุณ แล้วเป็นความรักแบบอ่อนโยนอะเป็นความรักแบบอ่อนโยน เป็นความรักแบบมีที่จะให้ แต่อาจจะมีคิดในเรื่องแบบ 18 บวกบ้าง หรือในเรื่องของแบบ เขาเรียกอะไรอะ ความผูกมัด หรือความผูกพันในความสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ย คือเขาไม่ได้แปลว่าเขาให้จนเขาไม่ต้องรับอะไรก็ได้ไม่ใช่นะ คือเขาก็ต้องการบางอย่างที่เป็นอะไรที่ดีต่อใจกลับมาเหมือนกันนะ ในโลกนี้ไม่มีใคร perfect ไม่มีใครเป็นเทวดาหรือนางฟ้านะคะ ฝั่งคุณล่ะคะ คิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง 7เหรียญคุณอยากจะดูเขาไปเรื่อยๆ คุณอยากจะดูเขาไปเรื่อยๆนะคะ ดูเขาศึกษาเกี่ยวกับเขานะคะ ขอ make sure ขอมั่นใจก่อน แต่บอกเลยว่าการที่คุณดูเขาไปเรื่อยๆ คุณก็ตกหลุมรักเขาไปเรื่อยๆเหมือนกัน ตกหลุมรักเขาไป มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น กับสิ่งที่เขาทุ่มเทกับสิ่งที่เขาพยายามที่จะฮีลใจคุณนะคะ ไปต่อกันที่บทสรุปค่ะ บทสรุปนะคะ ดูสิ Magician ค่ะ Tower 10ไม้เท้าขยาย Tower หน่อย High Priestess โอเค บางคนอาจจะจบลงนะคะ ด้วยอะไรบางอย่างปัญหาบางอย่าง แต่ว่า คุณจะได้รู้ความจริงอีกข้อหนึ่งว่าคนคุยเก่านะมีอะไรที่ปกปิด หรือปิดบังคุณเอาไว้อยู่ลึกๆข้างใน นะคะ คุณถึงเวลาแล้วคุณจะต้องแบบ healing ฮีลใจตัวเองแล้วปล่อยวางสิ่งที่เคยได้รับจากคนเก่า นะคะ เป็นช่วงที่คุณจะได้พักผ่อน แล้วคนคนนั้น คนใหม่คนนั้นน่ะ เขาจะดูแลคุณนะคะ ดูแลใจคุณนะ New Love เห็นไหม Reconciliation มีเกณฑ์ว่าคนเก่าจากที่จะวนกลับมาด้วยนะ หรือมีการข่าวคราวข่าวสาร หรือการติดต่อมาจากคนเก่าแต่ไพ่บอกว่าให้คุณ release เขาออกไปซะนะคะ ลบทิ้งหรือไม่ก็แบบ clear energy เคลียร์ทุกอย่างเกี่ยวกับอดีตซะ แล้วเริ่มต้นใหม่นะคะ โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ค่ะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็ คนรักนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณนะคะ เป็นอย่างไร เป็นอย่างไรบ้างนะคะ 3 ดาบ King of Swords นะคะ Ace of Cup 5 ดาบ แล้วก็ 8 ดาบ โอ้ย ตึงจัด ตึงจ๋าเลยอ่ะ ไม่ได้ตึงจ๋าแต่ตึงจ๋านะคะ Energy ธาตุลมเด่นมากๆ หรือ dealing กับชาวธาตุลมนะคะ กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ อาจจะมีในเรื่องของความเย็นชาเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ ความนิ่งแต่เต็มไปด้วย แบบ เหมือนความนิ่งเงียบแบบสงัด นะคะ ดูสงัด ดูนิ่งเงียบเต็มไปด้วยความเย็นชานะคะ หรือพูดน้อย แต่พูดทีนึงก็เหมือนแบบ เป็นคำพูดแรงที่ทำร้ายจิตใจกันนะคะ เป็นคำพูดแรงๆที่ทำร้ายจิตใจกันในขณะเดียวกันนะคะ คุณจะมีโอกาสได้เจอความรักครั้งใหม่เข้ามา และความรักครั้งใหม่เนี่ย โอกาสสูงเลยที่จะทำให้คุณแบบเลือกที่จะ move on ออกมาจากความสัมพันธ์นี้ค่ะ หรือตัดจบความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ จากที่แบบเฮ้ยไปต่อหรือพอแค่นี้ไปต่อหรือพอแค่นี้เอาไงต่อสับสนระแวงใจรู้สึกว่ามันไม่มีความสุขไม่แฮปปี้นะคะ คนใหม่ทำให้คุณแบบ ตัดสินใจที่จะ move ออกมา ต่อไปค่ะ คนปัจจุบันนะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ 3เหรียญ 10 ดาบ จุกจุก 10 ไม้เท้า Magician รู้สึกว่าฝั่งเขาพยายามจะยื้ออยู่นะ แต่การยื้ออาจจะไม่ได้เป็นการแบบ take action ในการง้อขนาดนั้นนะคะ จะมีการพยายามสื่อสารพูดคุยกัน แต่การพูดคุยสื่อสารเนี่ยจบกันด้วยความเจ็บปวดทั้งคู่ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณนะคะ หรือฝั่งเขาด้วยก็ตาม เจ็บปวดด้วยคำพูดนะคะ เขาพยายามแบกทุกๆความรู้สึกไว้ แบกทุกบาดแผลและความเจ็บปวดไว้นะคะ แล้วก็พยายามที่จะเหมือนแบบอยากจะยื้อความสัมพันธ์นะคะ เขาพยายามที่จะดูนะคะ ดูพฤติกรรมของคุณนะคะ ดูท่าทีของคุณนะ ว่ามันจะมีโอกาสไปต่อได้ไหมอะนะคะ เขาอาจจะดูนิ่งในความรู้สึกคุณหรือเงียบในความรู้สึกคุณ แต่นั่นคือการที่เขากำลังสังเกต ความเป็นไปได้ ของความสัมพันธ์อยู่ นะคะ คุณล่ะคะ ขยายนะ ของคุณค่ะ ขอโทษค่ะ ไอเดีย homeless นะคะ แล้วก็ไพ่เดท อาจจะมีความรู้สึกของการแบบก็รู้สึกผิด รู้สึกเสียใจนะ ที่อยากจะเปิดใจให้คนใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไปต่อได้ยากแล้วอะ มันเหมือนแบบมันเฟลนะคะ มันเฟลอาจจะต้องแบบจบในบางคนนั่นเองนะคะ ส่วนฝั่งของเขาล่ะคะ เตรียมตัวนะคะ หน้ากาก อสังหาริมทรัพย์ แล้วก็ประทานพร ถ้าคุณจะไปหาคนใหม่อะ แล้วคนใหม่ดีกว่าคุณอะ แล้วคนใหม่ดีกว่าเขาจริงๆอะ เขาก็อาจจะแบบ งั้นก็ขอให้โชคดี แต่นั่นน่ะคือสิ่งที่เขาใส่หน้ากากอยู่ ต่อให้ปากเขาพูด งั้นก็แบบขอให้โชคดีละกัน แต่ข้างในก็คือน้ำตาไหลถึงฝ่าเท้าเรียบร้อยแล้ว ก็คือแบบ ซ่อนความเจ็บปวดเอาไว้อะค่ะ ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง The Sun 6ไม้เท้านะคะ 6เหรียญ 2ถ้วย โอเค เขารู้สึกว่าคุณอาจจะมีความเอาแต่ใจค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีการประชดประชัน เขามองว่าการที่เอาคนใหม่เข้ามาเนี่ย ประชดประชันใช่ไหม หรือเปล่า อะไรยังไง แต่ทั้งหมดทั้งมวลเขาอะรักคุณมากนะ เขายังรักคุณอยู่ เขายังรักคุณมากและยังรักคุณอยู่ แต่แค่บางทีอะแสดงออกบางสิ่งบางอย่างเยอะเกินไป และบางสิ่งบางอย่างที่ควรอะดันน้อยเกินไป นั่นเอง ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขานะคะ The Moon ค่ะ Hangman มันคือสุดๆแล้วอะ Ace of Pentacles คุณพยายามที่จะลองให้โอกาสความสัมพันธ์นี้แล้วนะ แต่มันก็เป็นอะไรที่ เหมือนจุดสตาร์ทรถแล้วมันไม่ติดนะคะ มันมีอะไรที่ดำดิ่งในความรู้สึกของคุณค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าเขาจะง้อ คุณอาจจะมีการสื่อสารมีการคุย แต่ว่าความรู้สึกจะไม่เหมือนเดิม นะคะ ความรู้สึกอาจจะไม่เหมือนเดิมนิดหนึ่ง ไปกันต่อที่บทสรุปนะคะ บทสรุป Emperor ค่ะ The Star นะคะ Hermit Devil มีการทะเลาะกัน มีปัญหาเรื่องของบุคคลที่3นะคะ หรืออาจจะมีการเหมือนจะเลิกไปแล้วนะคะ เลือกคนใหม่ คนใหม่มาง้อ ก็จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น3คนไป อันนี้ก็อาจจะต้องแบบ make sure กับความรู้สึกตัวเองนะคะ ว่า ต้องการอะไร จากใคร แบบไหนในชีวิตและรู้สึกอย่างไร ต้องเคลียร์ตัวเองให้ชัดก่อนนะคะ เห็นไหม New Love ความรักครั้งใหม่เข้ามานะคะ โอเคค่ะ คลิปของมีนก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ